สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 27 เมษายน 2567 นะคะ ตอนนี้อยู่ที่ขนส่งลำปางนะคะ จะไปกรุงเทพค่ะ จะไปกรุงเทพ ไปรถสมบัติทัวร์นะคะ สมบัติทัวร์ 11 รถออก 11 โมงครึ่ง มีกระเป๋า 1 2 3 ใบ ตอนนี้ก็ประมาณ 10 โมงกว่านะคะ รถทัวร์ยังไม่มา ซื้อตั๋วไว้แล้วนะคะ จองตั๋วแล้ว นี่ได้ตั๋วแล้ว สมบัติทัวร์ รถทัวร์เข้าประมาณ 11 โมง ไปธุระกรุงเทพนะคะ ร้อน อากาศร้อนมากๆเลย เดี๋ยวรถทัวร์จะมาจอดตรงนู้นนะคะ อยู่ตรงนู้นยังไม่มา